ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อาจารย์หนู งวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขเด่นบน สอง ห้า เลขชุดสามตัว แปดสองหนึ่ง เจ็ดสองสาม สี่สองหก ศูนย์สองเจ็ด เก้าสองแปด ศูนย์ห้าหนึ่ง สี่ห้าสาม เก้าห้าหก สี่ห้าเจ็ด เลขชุดสองตัวบน สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองเจ็ด สองแปด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ล่างให้เด่นหกกับเก้า ชุดสองตัวล่าง หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน เลขเด่นล่าง ห้า เข้าหลักสิบล่าง ชุดสองตัวล่าง ห้าแปด เข้าสองตัวล่าง จอมขมังเวทงวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขเด่นบน หก ชุดสองตัว หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด ชุดสามตัว สองหกเจ็ด ล่างให้เด่น เก้า ชุดสองตัวล่าง ศูนย์เก้า สองเก้า เจ็ดเก้า ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน เลขเด่นล่าง แปด เข้าหลักหน่วยล่าง เลขเด่นใต้งวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขสามตัวมาหนึ่งตัว แปด สี่ สาม เลขตัวเดียว แปด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์